ในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า สถานการณ์บริเวณชายแดนไทย กัมพูชากลับมาร้อนแรงอีกครั้งหลังจากกัมพูชาได้เคลื่อนกำลังทหารเข้าใกล้แนวชายแดนจังหวัดสระแก้วมากเกินไปจนฝ่ายไทยมองว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงปี สองพันสิบเอ็ด ที่ทั้งสองประเทศเคยลงนามไว้เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้กำลังรายงานระบุว่ามีการยิงตอบโต้กันด้วยปืนใหญ่และจรวดต่อเนื่องหลายวันทำให้ประชาชนไทยในพื้นที่ชายแดนได้รับผลกระทบอย่างหนักรัฐบาลไทยจึงเรียกประชุมด่วนของสภาความมั่นคงแห่งชาติเพื่อประเมินสถานการณ์และวางมาตรการตอบโต้โดยเฉพาะเมื่อหน่วยลาดตระเวนของไทยถูกโจมตีจนมีผะ ผู้เสียชีวิตกระทรวงกลาโหมไทยประกาศว่าจะไม่ยอมให้กัมพูชารุกล้ำดินแดนอีกต่อไปไทยย่อหน้าสองการตัดสินใจส่ง F สิบหก และ Gripen ขึ้นบินวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า กองทัพอากาศไทยได้รับคำสั่งจากรัฐบาลให้ดำเนินปฏิบัติการสายฟ้าแลบ Operation Lightning ซึ่งเป็นการส่งเครื่องบินรบ F สิบหก Fighting Falcon และ Gripen เจ เอส สามสิบเก้า จำนวน สิบสอง ลำขึ้นบินโจมตีฐานยิงปืนใหญ่ของกัมพูชาในพื้นที่ชายแดนด้านอุดรมีชัยการตัดสินใจครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ไทยใช้กำลังทางอากาศจริงต่อประเทศเพื่อนบ้านกองทัพอากาศยืนยันว่าการโจมตีมีเป้าหมายเฉพาะทางทหารไม่มีการทิ้งระเบิดในเขตชุมชนพร้อมย้ำว่าเป็นการป้องกันประเทศไม่ใช่การรุกรานไทยย่อหน้าสามการตอบโต้ของกัมพูชาภายหลังการโจมตีรัฐบาลกัมพูชาได้ออกแถลงการประณามไทยอย่างรุนแรงโดยกล่าวหาว่าไทยละเมิดอธิปไตยและบุกโจมตีพื้นที่ของกัมพูชาโดยไม่มีเหตุอันควร พร้อมร้องเรียนต่อสหประชาชาติและอาเซียนให้เข้ามาไกล่เกลี่ยกองทัพกัมพูชาได้ตอบโต้ด้วยการยิงปืนใหญ่ใส่ฐานทหารไทยในฝั่งอรัญประเทศทำให้มีผู้บาดเจ็บเพิ่มสถานการณ์จึงทวีความตึงเครียดขึ้นและก่อให้เกิดความหวั่นวิตกว่าความขัดแย้งอาจลุกลามเป็นสงครามเต็มรูปแบบไทยย่อหน้าสี่การอพยพประชาชนและผลกระทบรัฐบาลไทยได้สั่งอพยพประชาชนกว่า หนึ่งแสน คนออกจากพื้นที่ชายแดนในจังหวัดสระแก้วและบุรีรัมย์เพื่อความปลอดภัยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยและหน่วยแพทย์ทหารถูกส่งเข้าช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนขณะเดียวกันมีรายงานว่าประชาชนฝั่งกัมพูชาก็หลบหนีออกจากหมู่บ้านตามแนวชายแดนโรงเรียนและตลาดถูกปิดชั่วคราวเศรษฐกิจท้องถิ่นหยุดชะงักอย่างสิ้นเชิงภาพของผู้ลี้ภัยจำนวนมากที่ถือกระสอบหนีตายกลายเป็นภาพสะเทือนใจที่สื่อทั่วโลกเผยแพร่ออกไปไทยย่อหน้าห้าแถลง การของกองทัพอากาศไทยโฆษกกองทัพอากาศไทยพลอากาศโทสุภชัยได้ออกมาแถลงว่าเครื่องบิน F สิบหก ทั้งหมดกลับสู่ฐานอย่างปลอดภัยไม่มีความเสียหายใดส่วนเครื่อง Gripen จากฐานบินสุราษฎร์ธานีก็ทำภารกิจได้อย่างแม่นยำการโจมตีสามารถทำลายจุดยิงปืนใหญ่ของกัมพูชาได้อย่างน้อยสามจุดโดยใช้ระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ็ม และไพทอนห้า มิเซลยืนยันว่าปฏิบัติการเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศทุกประการไทยย่อหน้าหกปฏิกิริยาของนานาชาติสหประชาชาติและสหรัฐอเมริกาได้ออกมาเรียกร้องให้ทั้งสองประเทศยุติความรุนแรงและหันกลับมาเจรจาในขณะ พที่จีนและเวียดนามจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนักวิเคราะห์เชื่อว่าการที่ไทยใช้เครื่องบิน Gripen และ F สิบหก พร้อมกันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางทหารของไทยที่เติบโตขึ้นและส่งสัญญาณชัดเจนว่าประเทศไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยของตนโดยไม่ลังเลไทยย่อหน้าเจ็ดเสียงสะท้อนจากประชาชนในโลกออนไลน์ชาวไทยจำนวนมากออกมาให้กำลังใจทหารและกองทัพอากาศพร้อมติดแฮชแท็กปฏิบัติการสายฟ้าแลบขณะที่อีกส่วนหนึ่งเรียกร้องให้รัฐบาลใช้แนวทางสันติวิธีไม่ให้เกิดสงครามที่อาจกระทบเศรษฐกิจและความมั่นคงในภูมิภาคฝ่ายกัมพูชาเองก็มีประชาชนบางกลุ่มออกมาประท้วงต่อต้านสงครามพร้อมเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีของพวกเขาเจรจากับไทยโดยด่วนไทยย่อหน้าแปดการสนับสนุนจากกองทัพบกและเรือกองทัพบกไทยได้ส่งรถถังและปืนใหญ่ไปประจำตามแนวชายแดนในขณะที่กองทัพเรือเพิ่มการลาดตระเวนในอ่าวไทยเพื่อป้องกันการลอบโจมตีทางทะเลกองทัพไทยทั้งสามเหล่าทัพจึงอยู่ในภาวะเตรียมพร้อมสูงสุดฝ่ายข่าวกรองยังคงติดตามความเคลื่อนไหวของกัมพูชาอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะฐานทัพที่ได้รับการสนับสนุนจากต่างประเทศไทยย่อหน้าเก้าผลสะเทือนทางการเมืองปฏิบัติการครั้งนี้ทำให้คะแนนนิยมของรัฐบาลไทยเพิ่มสูงขึ้น ประชาชนส่วนใหญ่เห็นว่าเป็นการแสดงจุดยืนปกป้องชาติแต่ฝ่ายค้านบางพรรควิจารณ์ว่าการใช้กำลังอาจทำให้ไทยเสียภาพลักษณ์ในสายตาประชาคมโลกนักวิชาการเตือนว่าหากไม่มีการเจรจาในเร็ววันอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจชายแดนและความร่วมมือในอาเซียนระยะยาวไทยย่อหน้าสิบบทสรุปและแนวทางข้างหน้าแม้ปฏิบัติการสายฟ้าแลบจะสร้างแรงสั่นสะเทือนในภูมิภาคแต่ทั้งสองประเทศยังมีโอกาสกลับเข้าสู่การเจรจาสื่อไทยรายงานว่ามีความพยายามจากอินโดนีเซียในฐานะประธานอาเซียนที่จะจัดโต๊ะพูดคุยสันติภาพกองทัพไทยยืนยันว่าจะหยุดยิงทันทีหากกัมพูชาถอยกำลังออกจากแนวเขตความหวังของประชาชนทั้งสองประเทศคือขอให้สงครามนี้จบลงด้วยการพูดไม่ใช่ด้วยระเบิด